สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง one one dot Asia ไปที่เมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงกันต่อ ล่าสุดนะครับ สื่อพม่าแฉทหารพม่า เร่งนำเงินจากธนาคารบางแห่งในเมืองเมียวดี นำบรรจุลงในกล่องขนเข้าไทย แล้วนำขึ้นเครื่องบินจากสนามบินแม่สอดประเทศไทยไปยังย่างกุ้ง เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวคิดถิตมีเดียรายงานว่า แหล่งข่าวทางทหารกรุงเนปิดอว์กล่าวว่า สภาทหารพม่า ได้ส่งเครื่องบิน เอ ที อาร์ เจ็ดสอง หกศูนย์ศูนย์ ไปรับกล่องเงินจากธนาคารบางแห่ง ไปยังกรุงย่างกุ้งผ่านสนามบินแม่สอด พร้อมระบุว่าเครื่องบิน เอ ที อาร์ เจ็ดสอง หกศูนย์ศูนย์ ของสายการบินแห่งชาติเมียนมาหรือ เอ็ม เอ็น เอ ได้เดินทางถึงสนามบินแม่สอดประเทศไทยเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยของวันที่ เจ็ด เมษายน เงินจากธนาคารได้นำใส่กล่องและขนไปยังสนามบินย่างกุ้ง แหล่งข่าวทางทหารในกรุงเนปิดอว์กล่าวด้วยว่า ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน ถึง สิบ เมษายน สภาทหารจะบินเที่ยวบินไปยังแม่สอดย่างกุ้ง เพื่อรับกรณีพิเศษฉุกเฉิน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการอพยพพนักงานในเมืองเมียวดี และทหารของสภาทหารพม่า ก่อนหน้านี้สำนักข่าวคิดถิตมีเดียรายงานว่ากองกำลังสภาทหารพม่าจากเมืองเมียวดี ถูกนำไปยังสนามบินแม่สอด ผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาหมายเลขสอง แล้วนั่งเครื่องบินกลับไปยังย่างกุ้ง ซึ่งเป็นที่ทราบกันว่าเครื่องบินสายการบิน เอ็ม เอ็น เอ จะบินเที่ยวบินย่างกุ้งแม่สอดทุกวัน และช่วยเหลือทหารพม่าและเจ้าหน้าที่ที่ติดอยู่ในเมืองเมียวดี เริ่มตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ถึง สิบ เมษายน นอกจากนี้สื่อคิดถิตมีเดียยังได้อ้างถึงการรายงานของสื่อ The Reporter ของไทยว่า สถานเอกอัครราชทูตเมียนมาได้ร้องขอเร่งด่วนต่อรัฐบาลไทย ให้มีเที่ยวบินระหว่างกรุงย่างกุ้งกับแม่สอดเป็นเวลา สาม วัน ในการยื่นคำร้องเครื่องบินของสายการบินแห่งชาติเมียนมาหรือ เอ็ม เอ็น เอ เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน ในระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า เมษายน จะมีการบินเที่ยวบินย่างกุ้งแม่สอด ครับทั้งการเร่งขนเงินขนคนออกในรัฐกะเหรี่ยง แสดงให้เห็นว่าทหารพม่าเสียการควบคุมเมืองให้กับกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู แล้ว ในตอนนี้จึงมีแต่ไทยเท่านั้นที่จะช่วยมินอองไลน์ได้ ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปครับ